สวัสดีค่ะ ดิฉัน LPP 401 ค่ะ ได้จัดทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย ในหัวข้อเรื่องวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทองค่ะแด่พระสงฆ์คณะวัดป่าแก้วค่ะ และด้วยความเป็นพระอารามหลวงมีพื้นที่กว้างขวาง และมีสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โต โดยเฉพาะพระเจดีย์ชัยมงคลค่ะ ชาวบ้านเหล่านี้จึงเรียกวัดนี้ว่าวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะไปชมสถานที่ต่างๆของวัดกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่เจดีย์ชัยมงคลนะครับ เจดีย์ชัยมงคลนับเป็นปูชนียสถานของชาตินะครับ เป็นนิมิตหมายแห่งเอกราชของชาติ
เจดีย์ชัยมงคลครับถูกสร้างขึ้น เพราะว่าการฉลองชัยชนะนะครับ ที่ท่านสมเด็จพระนเรศวรทรงชนะพระมหาอุปราชของพม่านะครับ และยังสื่อถึงความกล้าหาญและก็ความเสียสละด้วยครับ ต่อไปเราจะไปเดินชมรอบๆกันครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่พระอุโบสถวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ พระอุโบสถวัดใหญ่ชัยมงคล เดิมทีสร้างในสมัยพระเจ้าอู่ทองค่ะ ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ รวมไปถึง เป็นแหล่งนัดพบของ เหล่าขุนนางและพรรคพวก เพื่อทำพิธีการเสี่ยงเทียนค่ะ และรวมไปถึงการปฏิบัติกรรมฐานด้วยค่ะ
อุโบสถนะคะมีพระพุทธรูปสำคัญ หลายองค์ค่ะ และพระพุทธรูปนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง มีประมาณปางพัสดุมาหรือปางวิชัยค่ะ พระพุทธรูปนะคะมีลักษณะเด่นคือ ปั้นด้วยหินทรายที่สวยงามค่ะ ส่วนพระพุทธรูปที่จีวรนะคะ จะเป็นพุทธรูป รงรักค่ะ ปิดทองประดับแก้วนะคะ ส่วนที่เป็นจีวรที่ไม่ได้ใส่จีวรนะคะ จะประดับไปด้วยหินทรายที่สวยงามค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วิหารพระพุทธไสยาสน์ค่ะ ซึ่งวิหารพระพุทธไสยาสน์นะคะ ภายในจะประดิษฐานองค์พระพุทธไสยาสน์ค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สร้างขึ้นเพื่อสักการะบูชาและนั่งปฏิบัติพระกรรมฐานค่ะ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ได้ปฏิสังขรณ์ใหม่ในปีพุทธศักราช 2508 ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้อยู่กับศาลเจ้าพ่อสิทธิชัยนะครับ ศาลเจ้าพ่อสิทธิชัย มีชื่อหนึ่งเรียกว่าศาลเจ้าโดเรมอน ซึ่งเหตุที่เรียกศาลนี้ว่าศาลเจ้าโดเรมอน เนื่องจากมีคนมาบนเรื่องการมีลูกไว้และประสบผลสำเร็จจึงนำตุ๊กตาโดเรมอนมาถวายนะครับ ศาลเจ้าพ่อสิทธิชัยสร้างจากไม้สักทองทั้งหลังมีขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในวรสถานของวัดชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ในตอนพิเศษช่วงพิมพ์แพรพาชิม
พาชิม
ค่ะณตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยาค่ะ พิมพ์และแพรนะคะ จะพาเพื่อนๆไปชิมอาหารที่ตลาดน้ำอโยธยากันค่ะ
วันนี้เรามารีวิวน้ำแข็งใสของร้านโรงเตี๊ยมกันนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง
รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เรามาลองชิมกันเลย รสชาตินะคะ หวานกำลังดีค่ะ แล้วก็น้ำแข็งใสนะคะ ละเอียดมากค่ะ ลองชิมดูนะคะ บรรยายความรู้สึกเลยพี่แพร เป็นไงอร่อยปะ อร่อยค่ะ
ชัดเจนค่ะน้ำเสียง
ค่ะ ใครที่สนใจอยากลองชิมนะคะ ก็มาได้ที่ตลาดน้ำอโยธยาค่ะ ที่ร้านโรงเตียมนะคะ ขาย 40 บาทค่ะ
แล้วก็โรงเตี๊ยมนะคะ เป็นจุดนัดพบได้นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวโรตีกรอบนะคะ ของร้านพันทิพย์ อันนี้จะเป็น น้ำจิ้มสะรสพริกเผา
พริกเผาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แป้งนี้นะคะ ก็ไม่ได้ทอดด้วยน้ำมันด้วยนะคะ เราจะมาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ พี่ไอชิมเลย ดูนะคะ
รีวิว
น้ำพริกเผานะคะ ไม่เผ็ดเกินไป หวานประมาณนิดหน่อยนะคะ แผ่นแป้งนะคะ ก็ไม่มีน้ำมันเลยค่ะ
แผ่นแป้งกรอบมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ น้ำจิ้มนะคะ มีหลายรสให้เพื่อนๆได้เลือกกันตามใจชอบเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็มาที่นี่ได้เลย ข้างหลังนี้นะคะ ค่ะร้านต่อไปนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นร้านไอติมโบราณค่ะ และแท่งละ10 บาทนะคะ มีหลายรสให้เพื่อนๆได้ชิมกันเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็มาแวะร้านนี้ได้เลยค่ะ ร้านติด นะคะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.